สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรถเข้าใหม่อีกคันนะครับ ค่าย Ducati ตัวนี้ Monster 796 Pro Arm นะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ สายจอดครับไมล์น้อย สภาพใหม่เอี่ยมเลย ใครหาอยู่แวะมาดูนะครับ อันนี้สวยมาก มีของแต่งมาให้ด้วยนะครับ เริ่มกันเลย มีกระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับ มือคลัตช์มือเบรกปรับระดับได้ งาน CNC นะครับ สีสวยเดิมๆนะครับ จากโรงงานเลย สติ๊กเกอร์แต่งสวยๆนะครับ เบอร์ 46 กันล้ม Evotech นะครับ สวยๆหรูๆเลย มีท่อแต่งให้ด้วยนะฮะ ท่อคู่คาร์บอน เป็นคาร์บอนแท้นะครับ สวยมาก ล้อ Pro Arm สวยเลยนะฮะ ฝาครอบเบาะท้ายหลังแต่งนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวตัวนี้ของแพงเลยนะฮะ แล้วก็มีที่ติดแผ่นป้ายทะเบียน NRC ตัวนี้ก็แพงเหมือนกัน แถมให้ด้วยนะครับ โซ่สเตอร์เต็มครับ โช้คสวย เบาะสวยนะครับ ใช้รักษามากเลย เครื่องเดิมๆเลยครับ แผงคอบนล่างสวยนะครับ ตัวดักเลี้ยวใสๆไม่มีปัญหานะครับ ตัวดักเลี้ยวดักล้มซ้ายขวาสวยเลยนะฮะ ขอดูไมล์หน่อย Monster 796 ตัวนี้ไมล์ 13,000 เท่านั้นเอง สายจอดจริงๆนะครับ ลองสตาร์ทนะครับ ทีเดียวติดเลยครับ ติดง่ายมาก เครื่องดีครับ นิ่มๆเงียบๆ ดังแต่ท่อฮะ เสียงเพราะมาก โอ้ สไตล์ Ducati เลยเป็นเอกลักษณ์นะครับ เสียงเพราะจริงๆ เร้าใจนะครับ เหมือนเดิมนะครับ รับประกัน 30 วัน 1 เดือนเต็มนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ เช็คระบบของเหลว ระบบไฟทุกจุดก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ เรามีช่างคอยดูแลนะครับ สนใจคันอื่นเรามีรถทั้งข้างนอกทั้งข้างในมากกว่า 50 คันให้เลือกนะฮะ inbox เข้ามาก็ได้นะครับ หรือลองดูที่เพจเรานะฮะ 101bike.com ฝากด้วยนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ